สวัสดีค่ะ student กลับมาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ teacher จะมาทบทวนความรู้ ในเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปทบทวนความรู้กัน teacher จะมาพา student ลับสมองก่อนนะคะ ก่อนอื่นเปิดสมุดเล่มม่วงที่ teacher แจกไปได้เลยนะคะ เล่มม่วงที่ teacher แจกไป ให้ student นะคะ เปิดหน้าใหม่ที่ยังไม่ได้เขียนอะไรนะคะ เริ่มต้นหน้าใหม่เลย ดูบนกระดาษที่ teacher โชว์ในขณะนี้ ว่า teacher เขียนวันที่เดือนพศเต็ม เพราะนี่เป็นครั้งแรกในรายวิชาภาษาไทยที่เราจะเขียนลงสมุด ฉะนั้นเขียนครั้งแรกเราต้องเขียนวันที่เต็ม student จำได้ไหมเอ่ย หลังจากที่ student นะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้วให้ student เนี่ย underline ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขียนครั้งที่ 1 เพราะนี่คือครั้งแรกที่เราเขียนลงในสมุด เขียนครั้งที่ 1 เสร็จแล้ว underline twice นะคะ จากนั้น student เขียน number 1 ถึง number 6 เลย ตามตัวอย่างที่เห็นในคลิปนี้เลยนะคะ ว่า teacher เนี่ยเขียน number 1 ถึง number 6 ยังไง เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนหัวใจในบรรทัดต่อมา ไว้สำหรับแต่งประโยคจากคำที่เราใช้ลับสมองกันนะคะ Student คงจะเขียนวันที่เขียนครั้งเขียน number 1 ถึง number 6 เสร็จแล้ว ถ้าใครไม่ทันสามารถกดหยุด stop เพื่อเขียนให้เสร็จแล้วค่อยขึ้น number 1 พร้อม teacher teacher จะขึ้นลับสมอง ลับสมองคำแรกคำที่ 1 ขโมง คำที่ 2 บริการ คำที่ 3 เสิร์ฟ คำที่ 4 สังวร คำที่ 5 มารยาท และสุดท้ายนะคะ คำที่ 6 แยม หลังจากที่ student เขียน number 1 ถึง number 6 เสร็จแล้ว เช็คความถูกต้องของตัวเองด้วยนะคะ ว่า student เขียนคำศัพท์ทั้ง 6 ข้อถูกต้องหรือไม่ หลังจากที่ student เขียนเสร็จแล้ว เลือกมาหนึ่งคำเพื่อมาแต่งประโยคในตรงหัวใจที่เราได้เคยทำกันไปแล้วนะคะ เลือกมาหนึ่งประโยค student อยากแต่งประโยคอย่างไร ตามใจ student ได้เลยนะคะ แต่งประโยคเสร็จแล้วอย่าลืม underline ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ student หลังจากที่เราเนี่ยได้ลับสมองกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 6 ข้อ แล้วก็แต่งประโยคเสร็จแล้วใช่ไหมคะ student ตอนนี้เดี๋ยว teacher จะพาทบทวนเข้าเนื้อเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องกันนะคะ student เนี่ยได้เรียนกันไปเรียบร้อยแล้วใน topic นี้ student จำได้ไหมคะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เดี๋ยววันนี้ teacher เนี่ยจะมาทบทวน student ก็มาทบทวนพร้อมๆกับ teacher ก่อนที่เราเนี่ยจะลงมือทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ตอนนี้ teacher อยากให้ student นะคะหยิบหนังสือเล่มภาษาพาทีขึ้นมา และ open your book on page 136 ได้เลยค่ะ เปิดไปที่หน้า 136 นะคะ ดูซิว่าในเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องเนี่ย ขึ้นมาบรรทัดแรก เป็นเหมือนเขียนบ้านเลขที่ใช่ไหมเอ่ย เขียนที่อยู่ แล้วก็เขียนวันที่ใช่ไหมคะ แสดงว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เล่าเรื่องผ่านการเล่าจากปาก แสดงว่าอะไรคะ ใช่แล้วนั่นเอง เป็นการเล่าจากการเขียนจดหมายนั่นเองนะคะ จากที่เราเนี่ยได้เรียนกันไปแล้ว มาดูกันสิคะว่ารูปภาพนี้เนี่ยใครกำลังทำอะไรกันอยู่ ดูจากในรูปนะคะ พบเนี่ยได้เขียนจดหมายไปถึงเพื่อนรักของเขาที่ชื่อว่านัทใช่ไหมคะ ว่าเขาเนี่ยเข้ากรุงเทพมาตั้งนานแล้ว ไม่มีเวลาว่างที่จะเขียนจดหมายถึงเพื่อนๆสักที จนวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง แต่เขาเนี่ยไม่ใช้โทรศัพท์เล่านะคะ โทรไปเล่า เขาใช้วิธีการเขียนจดหมายในการเล่าไปถึงเพื่อนรักของเขานั่นเอง โดยการที่เขาเนี่ยบอกว่าอะไร วันๆเนี่ยคิดอยู่2เรื่องก็คือเรื่องเที่ยวกับเรื่องกินใช่ไหมคะ ดูสิคะว่าบนโต๊ะอาหารเขารับประทานอย่างเรียบร้อย เขาบอกว่าอะไรคะ ในหนังสือเนี่ย แต่ก่อนตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ไม่ต้องมีพิธีรีตองมาก แต่เมื่อที่เราเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ก็ต้องมีการอะไรปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหาร ให้มีมารยาทในการรับประทานอาหารใช่ไหมคะ จะตักแกงจะตักอะไรก็ต้องมีช้อนกลาง จะเอาช้อนตัวเองเนี่ยไปตักแกงมากินข้าวใส่ปากอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมเอ่ย ภาพต่อมานะคะ พบเนี่ยเขาเล่าว่าเขาได้ไปเที่ยวทะเลกับอาของเขาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ได้พักที่โรงแรม และที่โรงแรมเนี่ยอาหารเช้าเนี่ยมีทั้งแบบฝรั่งอาหารไทย แต่พบเนี่ยนานๆทีเขาจะได้มากินทีเขาเลยบอกว่าเขาจึงเลือกกินขนมปังทาแยม แต่ว่าเขาเนี่ยทาแยมก่อนแล้วเอาไปลงไปปิ้ง จึงทำให้ควันเนี่ยขโมงจนพนักงานต้องรีบมาดึงปลั๊กออก คุณอาเขาจึงบอกว่าอะไร บอกเขาว่าต้องปิ้งขนมปังให้กรอบก่อน จึงจะเอาไปทาแยมทีหลัง เขาเลยบอกว่าเขาเนี่ยเชิมสุดๆไปเลย ภาพต่อมานะคะ พบได้เล่าว่าคุณอาของเขาเนี่ยได้พาเขาไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่ในมื้อเย็น พบคิดว่าเขาเนี่ยอยากจะเอากะละมังเนี่ยมาตักอาหารทุกอย่างเลย เพราะว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยน่าทานไปซะหมดเลย คุณอาของพบนะคะ จึงกระซิบบอกว่า ตักแต่พอทานไม่อิ่มก็ค่อยมาเติมใหม่ได้ ถ้าทานไม่หมดเนี่ยอายเขาแย่เลย พบเลยบอกว่ากะละมังที่เขาคิดไว้ในหัวเนี่ยก็หายวับไปในหัวของเขาเลย จากนั้นพบนะคะก็ได้เดินตักอาหารเล็กๆน้อยๆเพื่อกินทุกอย่างได้อย่างอร็ดอร่อยนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นภาพที่พบนะคะ ได้ไปงานเลี้ยงค็อกเทลกับคุณอา พบได้เล่าบอกว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องไม่เคยไปงานเลี้ยงค็อกเทลแบบนี้แน่ๆเลย หรืองานที่เขาเรียกกันเล่นๆว่าหางไก่นั่นเอง พบเล่าว่านี่ก็คือครั้งแรกของเขาเช่นเดียวกัน เป็นงานเลี้ยงที่ต้องยืนทาน ที่มีเก้าอี้เล็กน้อยไว้สำหรับแขกพิเศษหรือผู้สูงอายุ คุณอาของพบเล่าว่า เป็นงานวัฒนธรรมแบบของฝรั่ง คนที่จะมาในงานเนี่ยก็ต้องแต่งตัวสวยงาม เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพ Student เคยไปงานเลี้ยงค็อกเทลแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าคะ ถ้าเคยอย่าลืมมาเล่าให้ teacher ฟังด้วยนะคะ ต่อมาในหน้าสุดท้ายนะคะ Student พบได้เขียนเล่าว่าคุณยายกับคุณน้าเนี่ยได้พาเขาไปทานงานเลี้ยงแบบโต๊ะจีน ซึ่งมีผู้ร่วมโต๊ะเนี่ยทั้งหมด 10 คน และต้องมีการใช้ช้อนกลางใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็สามารถขอให้บริกรนำมาให้ หรือเราอาจจะใช้ตะเกียบอีกด้านหนึ่งที่เป็นโคนตะเกียบเนี่ยคีบอาหารให้กับผู้อื่นก็ได้เช่นเดียวกัน คุณน้าของพบสอนว่าก็เป็นเหมือนการใช้ช้อนกลางเช่นเดียวกันค่ะ จากเรื่องราวต่างๆที่พบนะคะได้เขียนเป็นการเขียนอธิบายผ่านจดหมายใช่ไหมคะ Student ก่อนที่ Student จะไปทำแบบฝึกหัด เดี๋ยว Teacher จะมาพาสรุปนะคะว่าการรับประทานอาหารต่างๆ เราควรปฏิบัติตนอย่างไร การรับประทานอาหารในแบบแรกนะคะ Student คือการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น เราจะไม่ใช้ช้อนนะคะที่เราทานข้าวไปตักอาหารให้กับผู้อื่นนะคะ ต้องใช้ช้อนกลางเท่านั้น 2 นะคะ ต่อมาเป็นการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ เราเนี่ยต้องตักแต่พออิ่มพอทาน ไม่อิ่มค่อยมาตักใหม่ได้นะคะ 3 นะคะ ส่วนต่อมาเป็นการรับประทานอาหารในงานค็อกเทล จะเลือกอาหารใส่จาน และไปยืนทานร่วมกันเป็นกลุ่ม ไม่ยืนทานที่โต๊ะนะคะ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้มาหยิบอาหารไปรับประทานบ้าง และสุดท้าย 4 นะคะ การรับประทานอาหารแบบโต๊ะจีน หากไม่มีช้อนกลางมาให้ สามารถขอบริกร หรือหากไม่มีจริงๆ แล้วเราเนี่ยอยากจะตักอาหารให้กับผู้อื่น เราต้องใช้โคนตะเกียบที่อยู่อีกด้านนะคะ ทีนี้ student ก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า การรับประทานอาหารแต่ละแบบเนี่ยควรปฏิบัติตนอย่างไร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ student เราได้มาทบทวนเนื้อหากันทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลยใช่ไหมของการเล่าจดหมายของภพไปหานัทของเพื่อนรักเขา student หยิบสมุดเล่มม่วงขึ้นมาเหมือนเดิมเลยค่ะ เขียน topic สำหรับวันนี้ว่าเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนั่นเอง บรรทัดต่อมาอย่าลืมเขียน NT National Test ของเรา วันนี้ NT Teacher ให้ประโยคคำว่า คนโบราณถือว่างาเป็นยาอายุวัฒนะ หมายถึงสิ่งที่ทำให้ชีวิตยืนยาวนั่นเองค่ะ พอ student เขียนเสร็จแล้ว บรรทัดต่อมาเขียนว่าทำทักษะภาษาหน้า 112 ถึง 114 นะคะ เพราะวันนี้ teacher จะให้ทำทักษะภาษาตอบคำถามในเรื่องส่งข่าวเล่าเรื่องนั่นเอง และสำหรับสำนวนไทยในวันนี้นะคะคือจำจีจำไช หมายถึงผู้สอนซ้ำๆซากๆ หลังจากคลิปวิดีโอนี้จบ student ตั้งใจทำทักษะภาษาหน้าที่ teacher ที่สั่งงานไว้นะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยงาม ไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะ เขียนให้เรียบร้อย ถ้าหาก student เขียนผิดใช้ยางลบ ลบให้สะอาดเรียบร้อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ student.